ดา พัชริดาจะพาไปไหน
ไปเที่ยวค่ะ
อ้าวเดี๋ยวดูที่มาหารถติดเอาถ่ายดูที่นี่ ไหนโรงแรมไหนที่ว่า
มันไม่ใช่โรงแรมค่ะ มันคือโรงพยาบาล
ไหนตรงไหนถ่ายให้ FC ดูดิ
นู่น
ลงไปข้างหน้า
ตึกข้างหน้า
ข้างหน้า
ขวามือ
นี่คือเมืองขอนแก่น เรากำลังจะไปธุระกัน ในเมียง พาพัชริดาไปธุระ แต่พัชริดาพามาหารถติด เขาเมียง วันนี้เราเป็นเด็กเมืองเหรอ
วันนี้เราเป็นเด็กในเมือง
เราไม่ได้เป็นเด็กนอนนานะ
เราไม่นอนนาค่ะ เรานอนทุ่ง
เรานอนทุ่ง และลุงกับป้าสวยไม่ร้องไห้ตายหาเลย
ไม่ร้อง
เห็นเหรอ เพราะมันไม่มีคนเนาะตอนเนี้ย นี่เห็นไหมเหมือนกรุงเทพเลยไหมพัชริดา อันนี้วัดอะไรพัชริดา เนี่ยข้างหน้า
วัด
ถ่ายให้ FC ดูวัดดิ วัดอย่างสวยนะเนี่ย วัดอย่างวะ
วัด ตาชูวนาราม
วัดตะชูโอ้ยเนาะ
อู้ อู้วัดใหญ่อยู่นะคะ
มันคนขอนแก่นมันยังก็เห็นเลยว่าวัดเอีย
เอ้าหนูก็อยู่แต่วัดแถวบ้าน
เขาบอกสิแล้วมันเด็กนอนนา เด็กนอนนาแต่ลุยเมือง
นี่ป้านัดดู หนูดูยังไงก็เหมือนโรงแรม
อ่ะให้ FC ดูดิ ถ่าย FC ดูนี่อะ โรงพยาบาลเลยนะ
โรงพยาบาลราชพฤกษ์
ราชพฤกษ์ FC โน่นถ่ายเห็นโรงแรมเห็นไหมดูในโทรศัพท์ดิเห็นโรงแรมไหมไอ้โรงพยาบาลไหม เห็นปะ
เหมือนเมืองญี่ปุ่น <laughs> เหมือนเมืองเหมือนตึกญี่ปุ่น
ฮะเหมือนตึกญี่ปุ่น ตึกญี่ปุ่นอ๋อนี่โรงพยาบาลเหรอป้านัทก็คิดว่ามันเป็นโรงแรมนะ
แต่ก่อนหนูก็คิดว่ามันเป็นโรงแรม
น้องขับรถยังไงอะน้อง เดี๋ยวก่อน นี่ไง ตึกเลยเนาะ
ล้างรถแล้วก็ไคแน่
ล้างรถใช้แน่ไม่งั้นเขาบอกแล้วเราออกมาจาก อะไรนะหนองหินแฮ
<laughs>
เพราะว่าเรามีหนองหินแฮ FC รู้จักหนองหินแฮไหม นี่เข้าเมืองรถติดอีกแล้ว ติดมาผู้
ติดค่ะอุ้ยเห็นของเล่นแล้วคิดถึงมะนาว
เราจะลงอุโมงค์ใช่ไหม
ค่ะ
เราจะกำลังจะลงอุโมงค์ FC นี่
กั้นหายใจไปพร้อมกันนะคะ
การหายใจก็ตายพอดีเลย
<laughs>
อ๋ออธิษฐานใช่ไหมถ้าลงอุโมงค์แล้วต้องอธิษฐานใช่ไหม แหมขอนแก่นมีอุโมงค์ด้วยเด้อ
ไม่ปะนัดถ้าเราจะกั้นหายใจเราต้องไปที่สะพานขาว
เนี่ยถ่ายคลิปต้องดูดีๆดูกล้องไว้มันตรงเฟรมไหม ฝึกเป็นยูทูบเบอร์มืดไม่มืดข้างในเนี่ย
มืดนิดหน่อยโอ้ยมันมีไฟค่ะ
มันมีไฟนี่เรา คิดเอาแล้วกันคุณจะลงอุโมงค์ได้เฉพาะคุณอยู่กรุงเทพแต่ขอนแก่นมีรถไฟฟ้า มีลอดอุโมงค์พร้อม วันนั้นเคยพามาแล้วมาตอนกลางคืน อันนี้มาอุโมงค์ตอนกลางวันเป็นไงล่ะ อุโมงค์เรามีไฟเด้ ลอดอุโมงค์ ขนาดนี้ขั้นปานีนะไปได้เรื่อยๆเนาะพูดเนาะ เอา
หายใจได้แล้ว
ไม่หายใจสิ ถึงว่ามันไม่พูดกับเรา นี่หายใจได้แล้วโอ้มันยังไม่สุดปลายอุโมงค์เลย
เอ้าก็แค่เราออกจากตรงที่มันเป็นหลุมๆ
เราต้องเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวามันน่าได้เข้าถูก
เราต้องตรงไปเลย
เราต้องตรงไปเลยใช่ไหม
ถ้าเจอสี่แยกแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆค่ะ
ตรงไปเรื่อยๆโอเค
ป้านัทอย่าเชื่อสิรินะป้านัทต้องเชื่อหนูนะ
โอเค
หนูก็มั่วเหมือนกันนั่นแหละค่ะหนูไม่ค่อยเข้ามาในเมือง
เหรอแต่ตอนนี้รถติดอีกแล้ว ข้างหน้าเราเป็นอะไรเซ็นทรัล
เซ็นทรัล
ข้างหน้าเราเป็นเซ็นทรัลแต่เราไม่แวะน้องปาดหน้าพี่ไม่ได้นะน้องอ่ะน้องปาดหน้าพี่ไม่ได้
เดี๋ยวดากหายนะ
เดี๋ยวดากหายนะ น้องทำอย่างนี้ไม่ได้นะรถติดอีกแล้ว เอ้ยไปทางนู้นก็ดีแล้วนี่เห็นไหมดีแล้วเราอยากให้ดูในเมืองขอนแก่นตลาดต้นตาลอยู่ตรงไหน
ก็อยู่ข้างหน้านั่นค่ะ
ข้างหน้าคือตลาดต้นตาล นี่มีพญานาคด้วย FC เห็นไหมโอ้ สวยอะ
ใหญ่มาก
ผู้คืออะไรอะ มันคืออะไร
เป็นบ้านอุ้ยไม่ค่ะ
นะ ทำไมก็ทำ
คลินิกเวชกรรม
นี่มีพญานาคสีทองด้วยเห็นไหม
เพื่อนน่าจะถูกเลข
เพื่อนน่าจะถูกเลขนะมีพญานาคพร้อม
แล้วเพื่อนก็อันนี้
เลยมาไว้ตรงนี้นี่ ดูซิในเมืองขอนแก่น รถติดปานอย่างกรุงเทพ ฮอดกรุงเดี๋ยวเจอตรงไหนสวยๆเดี๋ยว ถ่ายให้ดูใหม่ stop คลิปก่อนพัชริดาจะเป็นยัง ฮะ
แล้วเข้าไม่ถึงเพลงปะนั้นนะ
เอาเปิดเพลงให้ฟัง FC เมื่อกี้เขาบอกเข้าไม่ถึงเพลงมันเป็นยัง ฮะ
หนูเกินไม่ทันค่ะ
เอาเสียงรถด่วนอีกไหมเอาอีกไหม
ไม่ค่ะข้างหน้าจะเริ่มไปแล้ว
ถือเดี๋ยวถึงเทนทันถ่ายเทนทันนะโอ้ยเราติดมาเป็นสักพักหนึ่งแล้วไหนพัชริดามันยังไม่ไป
เอาเขากระตุกรถทำไมคะ
ฮะเขาก็ตกเฉยๆ เดี๋ยวจะถึงค่อยว่าอยู่ตรงเนี้ยน่าจะสัก
ชั่วโมง
ชั่วโมงนึงโอ้เขียวแล้วเขียวแล้วเขียวแล้วเดี๋ยวดูซิจะไปได้กี่ดึกเอาถือไว้ ถือไว้แล้วดูซิจะไปได้กี่ดึกเอ้ยพัชริดาวิดไฟแดงไหมพัชริดา
เพราะนั้นเราจะเห็นป้ายทะเบียนเขาไหม
ไม่เราก็ไปส่องข้างบนส่องไปฝั่งนู้น
สองคือหนึ่งฝ่า
ส่องขึ้นทางฟ้าเอ้ยเขียวยัง เขียวแล้วแต่มันไม่ให้เราไป พัชริดา แหมเปิดเพลงให้ฟังเพลงออกจะวัยรุ่น ฉันขี่ไอ้ทุยวิ่งลุยท้องนา แล้วมันร้องว่าอะไรอีกนะเมื่อกี้
ไม่รู้ค่ะหนูฟังไม่รู้เรื่อง
หนูฟังไม่รู้เรื่อง โอ้ยพัชริดาเอ้ยจะไปได้กี่คันเนี่ยเอา
โอโอ
โอ้โอ้
ฮึบฮึบเหยียบสุดโอ้ยจักสายอีหยังบุ
เหยียบสุดดูข้างหน้าซะก่อนได้ชนดากเขา
คันข้างหน้าเขาไม่รีบเลย
ข้างหน้าเขาบ่รีบเลย
แต่เรารีบนะ
เราอะรีบนะ เราต้องไปเลนนี้พัชริ
ตอนนี้เราอยู่ไหนครับป้านัท
เราอยู่เซ็นข้างหันไปดิเซ็นทรัลโอ้ยพ้นไหมพัชริยา
พ้นพ้นพ้นไฟเหลืองยังว่ามาอยู่
เฮ้ยหลอดแล้วพัชริดารถติด นู่นพัชริดาให้เขาดูแคนเอ็ดกระท่องยักษ์นู่นเนี่ย เห็นปะเห็นไหม เออเนี่ยในเมืองขอนแก่น โอ้ย
ชวน FC ป้านัทมาเที่ยว
บอก FC มาเที่ยวเยอะๆคนรอดไฟเขียวสามรอมา หลายเพลา โอ้โหฝั่งนู้น <laughs> พัชริดา กลับบ้านยังไง โอ้ยพัชริดารถพัชริดา เอากี่นาทีแล้วถือ
7 นาที 14 วิค่ะ
14 วิ stop คลิปไปก่อนเป็นไหม เดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่ กี่ไฟแดงแล้วเนี่ย
สี่ไฟแดง
ห้าแล้ว
ใช่เหรอคะ
นับมาเนี่ยห้าไฟแดงแล้ว บอนะบอนะ อย่านะ อย่าแหยม ข้างหน้าคือตลาดต้นตาลใน FC เด้อ เดี๋ยวที่ถ่ายให้ดูเด้อ เออ โอ้ ตายแล้ว ติดเหลืองไหมเนี่ย ว่าติดดอก ไม่ถึง5 วิ ตายแล้ว ไปแล้ว จบคลิปเร็ว ปิดเหลือง ปิดเหลือง ยังไม่ยังอีก ยังไม่อีก ยังไม่ปิด ยังอีกเล็กหน่อยนึง เอ้ย ตายแล้วค่อยเปิดเพลง เนี่ยแหละ เพลงเนี่ยแหละ
อย่า
ค่อยจะติดเหลืองเด้อ